สวัสดีครับอยู่กับเราอีกครั้งนะครับฝึกพากย์ไปเรื่อยนะครับวันนี้เรามาอ่านมังงะเรื่อง จิตวิญญาณแห่งชีวิตระดับพระเจ้าตอนที่ 6 ถึงตอนที่ 10 นะครับไปรับชมกันเลย จ่าตงข้าฝากเจ้าดูแลท่านลุงด้วย ไม่ต้องห่วงขอรับนายน้อยปล่อยเป็นหน้าที่ของข้าเอง ไม่ระวังข้างหลังเอาซะเลยนะไอ้ขยะ ฟุบ ฟุบ ตุ้ม ใครที่คิดจะทำร้ายคนที่ข้ารัก มันต้องตาย เป็นไปได้อย่างไงไม่ใช่ว่าเจ้าเสียพลังวิญญาณไปหมดแล้วหรอหรือ ยังไง ทำไมเจ้าถึงได้แข็งแกร่งขนาดนี้ มันเป็นยาตะวันสวรรค์ที่เหย่ชิงเก๋อกินเข้าไปยังไงล่ะมันช่วยได้รับพลังอันยิ่งใหญ่ ผู้อาวุโสดูเหมือนว่าเราจะมาช้าไปก้าวหนึ่งสมบัติของตระกูลเลย ถูกเจ้าขยะนี่กินเข้าไปจนหมดได้ ผู้อาวุโสเราควรจัดการพวกมันตามกฎของตระกูลขอรับ เราควรตัดมือตัดเท้าของมันชิงเก๋อเพื่อไม่ให้ก่อเรื่องเดือดร้อนแก่ตระกูลได้อีก ท่านพ่อ เจ้าสุนัขแกเจ้ากล้าที่ขโมย สมบัติของตระกูลต้องได้รับโทษอย่างหนักเจ้าจะยอมรับโทษหรือไม่ ผู้อาวุโสไม่ได้ลงโทษนายน้อยแต่มาลงโทษคนที่กระทำความผิดจริงๆข้าต้องการให้ใช้ความตายของตัวเองเพื่อเป็นการรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเอง ท่านลุงใจเย็นๆก่อน ท่านผู้นำข้าจำได้ว่ามีกฎของตระกูลอยู่หนึ่งข้อหากข้าสามารถเป็นผู้นำตระกูลคนต่อไปข้าสามารถยกโทษให้อาชญากรได้ใช่หรือไม่ ใช่มันมีอยู่ในกฎในฐานะบุตรคนโตของตระกูลเย่คือหงเอ๋อแต่ถ้าเจ้าอยากเป็นผู้สืบทอดคนต่อไปของตระกูลเจ้าต้องต่อสู้กับหงเอ๋อให้ชนะเสียก่อน น้องชายข้าถึง แม้ว่ายาตะวันสวรรค์จะช่วยให้เจ้าฟื้นคืนพลังให้เจ้ากลับสู่ระดับแรกได้ และสามารถจัดการกับเหล่าทหารพวกนี้ได้เจ้าแน่ใจหรือว่าจะมาสู้กับข้า ข้าว่ามันเปล่าประโยชน์และเพราะระดับข้ากับเจ้ามันต่าง กันมันจะทำให้เจ้าตายไปซะเปล่าๆฟุบ ฮึฮึฮึอีก1 เดือนหลังจากนี้เหย่หงเจ้ากล้าพอที่จะมาสู้กับข้าหรือไม่ ฟุบ ท่านลุงเราไปกันก่อนเถอะ อาฮ่าฮ่าฮ่าขยะเยี่ยงเจ้าไม่สามารถกลับขึ้นมาอยู่บนจุดสูงสุดได้หรอก ฮ่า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  น้องชายของข้าในเมื่อเจ้ามีความตั้งใจขนาดนั้น พี่ชายอย่างข้าคงไม่กล้าขัดขวางเจ้า และเมื่อถึงวันประลองครั้งใหญ่ข้าพร้อมที่จะเหยียบย่ำเจ้าให้จมดิน และแสดงให้ผู้คนเห็นว่าผู้ใดกันแน่ที่เป็นอัจฉริยะของตระกูลเย่ วันต่อมา นายน้อย นายน้อยช่วยข้าด้วย นายน้อย ตอนนี้ข้าไปล่อแรดสีฟ้ามาให้ท่านรีบๆจัดการมันสักทีขอรับ นายน้อย ชึก เอื้อ เพียงแค่การโจมตีเดียว จ่าตงขอบคุณมากความสามารถของข้าในตอนนี้ยังไม่เพียงพอที่จะเผชิญหน้ากับอสูรระดับสูงได้เลย ต้องให้เจ้ามาเสี่ยงอันตรายแบบนี้ นายน้อยไม่ต้องขอบคุณข้าหรอกขอรับ เมื่อเทียบกับท่าน นายน้อยแล้วข้าแทบไม่ได้ทำอะไรเลยจ่าตง เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว นายน้อยรีบไปดูซับแกนอสูรเถอะขอรับ ตำราสวรรค์แห่งจิตวิญญาณที่ถูก ปลุกขึ้นมานายน้อยสามารถดูดซับแก่นอสูรได้และแข็งแกร่งขึ้นเลยหรือเปล่าขอรับ สิ่งนี้แข็งแกร่งฝ่าอสูรที่เราเพิ่งล่ามาก่อน มันน่าจะช่วยนายน้อยเพิ่มความแข็งแกร่งของนายน้อยให้ได้ เข้าใจแล้ว ตำราสวรรค์แห่งชีวิตดูดซับ มันเอาไว้ ฟุบ นี่คือแกนของอสูรระดับสองอย่างนั้นเหรอ มันดูบริสุทธิ์กว่าระดับแรกมาก หลังจากปรับแต่งแกนอสูรเสร็จพลังก็ไหล พลูออกมาอย่างต่อเนื่อง ถ้างั้น มาทดสอบ พลังกันเลยดีฝ่า ความแข็งแกร่ง 3,500 จิน นายน้อยแข็งแกร่งมาก แต่แค่ต่อยก้อนหินแตกๆทำเป็นตื่นเต้นกันไปได้ เยชิงเก๋อเจ้าเป็นอัจฉริยะที่มีชื่อเสียงของนิกายหลิน หยวนของเรา ทำไมถึงไม่ถึงพอใจกับสิ่งเล็กๆน้อยเยี่ยงนี้ นายน้อยขอรับดูเหมือนว่าพลังวิญญาณของ เยชิงเก๋อนั้นได้ถูกทำลายไปแล้ว และตอนนี้เขาหาใช่อัจฉริยะอีกต่อไป อะไรนะถูกทำลายหรือ ถ้าเช่นนั้นตอนนี้เย่ชิงเก๋อก็เป็นเพียง ขยะเท่านั้นสินะ เจ้าคนตระกูลเก่าเจ้ารู้ไหมว่ากำลังพูดอะไรออกมา ข้าว่าทั้งเจ้าและตระกูลเจ้ามันขยะยิ่งฝ่าเสียอีก อะไรนะ นี่เจ้าเดือดร้อนแทนเจ้าขยะเย่ชิงเก๋องั้นหรือ ฟุบ เจ้าหนูจงดูให้ดีนี่คือพลังวิญญาณระดับ4ของข้า เจ้าแน่ใจหรือว่าจะต้องการสู้กับข้า นายน้อยจัดการเจ้าหน้าลิงนั่นเลยขอรับ ฮ่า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 ข้าก็นึกว่าจะเป็นคนที่กล้าและแข็งแกร่งฝ่านี้แต่ที่ไหนได้ กลับหนีไปหลบอยู่ข้างหลังนายน้อยของขยะที่ไร้ประโยชน์ของเจ้า ขยะไร้ประโยชน์ เกา กูเจ้านี่ปากดีซะจริง เจ้าเป็นใครถึงกล้ามาออกความเห็นกับคนของข้า ฮ่าฮ่าฮ่าดูเหมือนอัจฉริยะของเราจะโกรธแล้ว ถ้าเจ้ามีความสามารถเอาชนะข้าได้ ข้าจะเรียกว่า ท่านปู่เอื้อ พลังวิญญาณของเจ้านั่นถูกทำลายแล้วไม่ใช่หรือ ฮ่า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 รู้สึกยังไงกับการโดนนายน้อยของข้าต่อยหน้า ไหนไหนใครบอกว่าจะเรียกนายน้อยข้าว่าท่านปู่หลังจากตัวเองแพ้ วิญญาณอินทรีทองคำฆ่าเจ้าขยะทั้งสองคนนี้ซะ ดูเหมือนวิญญาณระดับ4ต้องการแสดงฝีมือสินะ ถ้าเช่นนั้นเจ้าก็จงเปิดตาดูให้ชัดๆ นี่เป็นตัวอย่างของวิญญาณระดับสูงที่แท้จริง ตำราวิญญาณสวรรค์จับมันไว้ เกินกินวิญญาณแรกระดับ สำเร็จความแข็งแกร่ง 1,900 จิน เจ้าเป็นไปได้ยังไง เจ้าเกินวิญญาณของข้า เอื้อไปกันเถอะ เป็นไงล่ะ รู้สึกถึงความแข็งแกร่งของนายน้อยหรือยัง จ๋าตองหาที่เงียบๆให้ข้าหน่อย ข้าต้องการที่จะปรับลมหายใจ และเจ้าต้องเฝ้าทางเข้าออกห้ามให้ใครรบกวนข้าเด็ดขาด เข้าใจแล้วขอรับ ระหว่างที่นายน้อยฝึกฝนข้าจะปกป้องท่านเอง เต็ง ดูเหมือนโครงสร้างวิหารวิญญาณจะถูก แตกต่างจากครั้งล่าสุดที่ข้าเข้าไป ภายในวิหาร วิญญาณของข้ามีหอคอยปรากฏขึ้นมาได้ยังไง ข้าต้องเข้าไปดู ที่นี่มันอยู่ที่ไหน ข้าจะบอกเจ้าให้ก็ได้ ที่แห่งนี้คือหอคอยแห่งพระเจ้า เจ้าหยุดปรากฏตัวแบบนี้สักทีได้ไหม ทำไมเจ้าถึงชักดาบออกมาใส่ผู้หญิงเยี่ยงนี้ มันทำให้ข้ารู้สึกเจ็บปวด หากเจ้าสร้างปัญหามากพอแล้ว บอกข้ามาว่าหอคอยแห่งพระเจ้าคืออะไร เข้าใจแล้ว หอคอยแห่งพระเจ้า คอยดูแลตำราวิญญาณของเจ้าซึ่งสามารถเปิดได้หลังจากกลืนกินวิญญาณแรกสำเร็จ ภายในด้านในหอคอยนั้น สามารถช่วยให้เจ้าไปถึงบนสูงสุดของศิลปะการต่อสู้และสมบัติเช่นยาอาวุธอายุวัฒนะและอสูรต่างถิ่นหายาก แต่ว่าไม่ว่าเจ้าจะได้รับหรือไม่นั้นมันก็อยู่ตามขึ้นอยู่กับทักษะและความกล้าหาญของเจ้า เจ้าหมายถึงอะไร เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไป เรายังคุยกันไม่เสร็จเลย ฟุบ ให้ตายสิ พ่อและพี่ชายทรยศจ้องเอาชีวิตข้า แต่ข้าก็ได้ทันรู้มาช่วยไว้ ข้าขอสัญญาตราบใดที่ข้าแข็งแกร่งขึ้น ข้าจะไม่มีทางให้ใครมาทำร้ายคนรอบตัวข้าเด็ดขาด ฟุบ ข้าเย่ชิงเก๋อผู้นี้พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นอะไร ฟุบ สมบัติของชั้นแรกมันควรเป็นทักษะการบ่มเพาะมังกรและนี่เขาตายแล้วใช่ไหม ฟูนี่มันกลายเป็นอสูรระดับ4อสรพิษยักษ์โลหิตสีคราม จบไปแล้วนะครับ ขออภัยถ้าอ่านผิดนะครับ บาย